กศน.ขอนแก่น เสียงแคนดอกคูณ เพิ่มพูนการเรียนรู้ สู่ยุคดิจิทัล สรุปข่าวประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น นำโดยนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกศน.ทั้ง ยี่สิบหก แห่ง และบุคลากรสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น จัดโครงการวันรักการอ่าน สอง เมษายน สู่ขอนแก่นเมืองนวัตกรรมแห่งการอ่าน สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายพันเทพเสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด ณ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้พันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนางสาวจุฑาทิพย์แก้วโพ นักวิชาการตรวจสอบภายใน และนายธีรวัฒน์ถมหนวด นักวิชาการศึกษา เข้าร่วมพิธีถวายสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ โดยนายสมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี และมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วม ณ ห้องประชุมแก่นเมือง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น นำโดยนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกศน.อำเภอทั้ง ยี่สิบหก แห่ง ข้าราชการครู และบุคลากรสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ดำเนินการจัดโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากร สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายประเสริฐหอมดี อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด ณ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นำโดยนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยพันจ่าอากาศเอกฤชพลพรมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น นางกัลยาณีกะวิกุล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ และนางสาวสวรสพลโคตร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ลงพื้นที่ประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ทั้ง สิบสอง อำเภอ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้ นายธีรวัฒน์ถมหนวด นักวิชาการศึกษา เข้าร่วมเป็นวิทยากร การอบรมวิทยากรประชาธิปไตย หลักสูตรพลเมืองคุณภาพ กิจกรรมรองที่สาม อบรมเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แก่เครือข่ายระดับตำบลรุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสุภชัยลีเขาสูง ปลัดจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงแรมเจริญธานี อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่น นำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุธรรม ธรรมทัศนานนท์ อาจารย์นิเทศ พร้อมคณะกรรมการนิเทศ นักศึกษา และติดตามการฝึกประสบการณ์วิชาชีพบริหารการศึกษา หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พันจ่าอากาศเอกฤชพลพรมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น กล่าวต้อนรับ และพร้อมให้กำลังใจนักศึกษาเข้ารับการนิเทศในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายออนกาดกระโทก สมาชิกวุฒิสภา เลขานุการคณะกรรมาธิการการศึกษา วุฒิสภา ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นต่อร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช และร่างพรบส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น กล่าวต้อนรับ และพันจ่าอากาศเอกฤชพลพรมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกศน.ทั้ง ยี่สิบหก แห่ง ข้าราชการครู บุคลากรสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น